กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้ จะมา แนะนำทริคลง อารีนานะครับ บางคนไม่ใช่บางคนทุกคนนั่นแหละก็ อยากได้ของฟรีเนาะก็ มีทั้งถึง rank ลีก Diamond อันนี้กากแต่ว่าลีก Master เนี่ยแม่งโหดมากๆเป็นอะไรที่โหดมากๆเลย ผมยังยอมเลยตอนนี้เพราะว่า แม่งนาน แล้วก็มีพวกรางวัลชนะ หาก่อน เนี่ยชนะ 40 ครั้งได้ของฟรีพวกนี้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของมันเลยก็คือ ร้านค้าเหรียญจะรีทุก 12 ชั่วโมง นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่ซื้อ Kingdom Pass เนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ มันจะเป็นกี่ชั่วโมงนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้นะครับ จะใช้แต้มพวกเนี้ยในการแลกได้ อันเนี้ยวันเนี้ยผมสุ่มมาผมได้ของกาก ผมก็เลยจะเก็บแต้มไปก่อนแล้วอีก พรุ่งนี้ ค่อยมาแลกใหม่ปกติผมจะแลกเศษตัวละครพวกนี้แหละเรื่อยๆนะครับ อ่ะ วิธี เก็บเหรียญเนี่ยยังไงให้ง่ายๆ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆระดับสูงเนี่ยเราจะเจอพวกพลังสูงๆนะครับ ซึ่งเราตีไม่ไหว ถ้าตัวเราไม่โหดพอนะ ก็ ถ้าเราไม่ได้สนใจเรื่องอันดับแรงเราอยากได้แค่เหรียญนะครับ วิธีก็ง่ายๆเลย ตั้งค่าทีมป้องกันเนี่ย ตั้งค่าแม่งให้กากๆไปเลย ให้พลังน้อยที่สุดนะครับ เพราะอะไร เรามาดูที่บันทึกป้องกันเห็นปะบันทึกป้องกันเนี่ย เราก็จะมีพวก คนอื่นเนี่ยมาตีเรานะครับ ตีเราแล้วเราค่อยไปกดแก้แค้นที่หลัง กดแก้แค้นที่หลังเนี่ยเราก็จะได้ เราพลังเยอะกว่าเขาไงเราก็จะยังไงเราก็ชนะเขานะครับ แต่ว่าถ้าแรงสูงๆแล้วทำแบบเนี้ยไม่คุ้ม แบบผมเนี่ยผมไม่คุ้มเพราะว่า แต่ว่าผมไม่ไปต่อแล้ว ผม ไม่ดันขึ้น Master แล้ว ผมจะดันที่หลัง เพราะว่า แม่งยาก ยากมาก ยากมากที่จะดันเพราะว่าอะไร ชนะหนึ่งครั้งเนี่ย ผมได้ประมาณ ถ้วยทองเนี่ยไอ้ถ้วยรางวัลเนี่ยได้หนึ่งหรือสองแต่ผมแพ้เนี่ยผมเสีย5หรือ4หรือตั้งป้องกันต่ำเห็นปะก็4ผมไปแก้แค้นชนะ ผมก็ได้แค่1ซึ่งมันไม่คุ้ม แต่ว่าผมไม่ได้สนใจไง ผมจะเอาแต้มแรกของนะครับ ก็อันดับผมร่วงจากอันดับประมาณ55นะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ร่วงลงมาเหลือ97ก็ปล่อยแม่งเหมือนกัน อันดับสูงๆเนี่ยพวกเนี้ยอันดับ4เห็นปะคะแนน180,000พลัง180,000เห็นปะทำไมถึงอยู่ได้ ก็วิธีนี้ก็ง่ายมากเราก็ตีแม่งแค่2ตัวเนี่ยทุกครั้งที่เรารีเราจะเจอพลังน้อยๆประมาณ1-3ตัวแล้วแต่นะอยู่ที่เราตีไหวด้วยหรือเปล่าเราก็ตีแม่งแค่นั้นอะแล้วเราก็รอ10นาทีแล้วรีใหม่แต่ถ้าเราไม่ซื้อ Kingdom Pass เราจะประมาณ30นาทีนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมรีให้ดู อ่ะผมก็รีไปเห็นปะผมก็จะเจอเนี่ยพวกพลังต่ำๆพวกเนี้ย ที่เราพอตีไหว นะครับ อย่างผม113,000พลังโจมตีเนี่ยผม บางทีผมยังแพ้ตัวนี้เลยนะ ผมไม่มั่นใจว่าผมจะแพ้หรือเปล่าเพราะว่า ตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคอะแต่ผมว่าผมน่าจะแพ้ ผมก็จะตีแค่พลังพวกเนี้ยต่ำกว่าแสนนะผมก็จะตี นะครับ เดี๋ยวให้ดู ว่าแรงขนาดนี้ชนะได้เท่าไหร่ ตอนแรกผมขึ้นไป2แล้วล่ะไดมอนด์2ล่วง เห็นป่ะผมได้ถ้วย2ผมชนะ แต่ถ้าผมแพ้ผมก็เสียทีละ4 5หรือถึง8ก็มี เห็นนะ แต่ก็เป็นวิธี หนึ่งที่เราจะดันแรงให้เราสูงๆก็ได้นะครับวิธีนี้ก็ตีแม่ง10นาทีมาตี2ตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยแต่เราต้องตั้งทีมป้องกันให้เราพลังสูงด้วยนะอย่าลืมเพราะว่าถ้าเราตั้งแบบเนี้ยคนอื่นแม่งมาตีเราเนี่ยเราแพ้ได้นะ แม่งก็ลดเหมือนเดิมแต่อันนี้ผมไม่ได้สนใจมันละผมเก็บ เอาแต้มเดี๋ยวไปทำตัวละครให้เราโหด ก่อนแล้วเราค่อยย้อนกลับมาทำที่หลังก็ได้ นะครับก็ประมาณนี้แหละ เทคนิคเล็กๆน้อยๆบางคนไม่รู้ไง <laughs> ก็ หวังว่าคงเอาไปใช้กันนะ ในการเก็บแต้มนะครับ ไปแลกของมาทำตัวละคร ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละประมาณนี้แหละเพราะว่าเพชรก็คงไม่ได้เอาไปสุ่มตัวสุ่มอะไรแล้ว ส่วนเมืองบางคนถามว่าทำไมผมไม่แต่งเมืองไม่แต่งเมืองให้สวยเหมือนชาวบ้านเขาเมืองผมกะโหลก <laughs> ก็ผมมีเหตุผลของผมที่ว่าผมไม่แต่งเพราะว่า เดี๋ยวผมต้องเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวมันจะมีผลอนาคตเดี๋ยวรอผมทำให้มันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า ทำไมผมถึงยังไม่แต่งเมือง นะครับ ผมต้องการดันดาวตัวละครให้มันได้เยอะๆนะครับก็เลยทำพวกนี้ก่อน ตอนนี้ก็ขาดตัวหนึ่งละ ขาดไอเห็ดพิษเนี่ยตัวนี้แม่งใน arena เนี่ย คนใช้เยอะมากเพราะว่า อะไร เมื่อตัวเราเวลตันใช่ไหม เวลตันแล้วเนี่ยเวลตัน50ตัน5ดาวเนี่ยเหมือนอันดับ top ๆเนี่ยเขาปิดไว้เนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นนมนะตัวแรกเพราะว่ามันอึดที่สุดนะครับ เมื่อตัวแท้งมันอึดมากๆเนี่ยตัวอื่นตีไม่ตายนะครับ มันจะตายก่อน อย่างถ้าตัวไอหัวกัญชาเนี่ยตายก่อนหัวเขียวกัญชา มันก็จบแล้วไง ทีมเราก็แพ้เขาก็เลยเอาตัวเห็ดพิษเนี่ย เอาตัวเห็ดเนี่ยมาใช้พิษในการต่อเลือดแท้งนะครับ ง่ายๆเลยและแม่งแรงด้วย damage แม่งอะ ใครมีเห็ดก็เก็บไว้นะใช้ได้อยู่นะหลังๆนะครับ มันโหดมาก ก็ประมาณนี้อันนี้อันดับแม่งร่วงอีกแล้ว <laughs> จาก95มา104แล้ว <laughs> โอเคก็ช่างมันว่าวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนอะไรอีกก็ติดตามช่องไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปละบาย
Way more put it in play, yeah. Way more cookie than the vet. Teach you how to flex like a chain, yeah.